ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้มา นั่งเลี้ยงงัวครับยามมื้อแลง มีโอกาสได้เข้ามาคอกงัวกันเลย มานั่งถ่ายคลิปเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ เฮาก็ปล่อยเข้าไปครับ หญ้าก็เฮาก็เริ่มปลงครับเป็นหญ้าธรรมชาติ ถ้า ฝนก็หยุดมาช่วงหนึ่ง หญ้าก็เฮาก็เพิ่งปลงเฮาก็ปล่อยอีกมื้อนี้ครับ ถึงพอดีพอผมไปหน้าครับมื้อนี้ไปหน้า ไปเบิ่งไร่เบิ่งนา ย้านมันค่ำก็เลยปล่อย ปล่อยลงมาแปลงก่อนครับปล่อยหญ้าปล่อยงัวเล็มหญ้าอยู่แปลงก่อน คุณครับ แดงแดงหน่อยๆลูกเคครับ งัวหิวก็เลยเล็มหญ้าดีแหน่จักหน่อยครับช่วงนี้ เพราะว่าหญ้าบ่ถึง แปลงนี้ก็คิดว่าจะ แปลงนี้ผมก็คิดว่าจะ เอ่อไถปลูก แพงโกลาลองเบิ่งครับ แล้วก็ตัดให้มันกินแล้วก็จั่งต่อที่สองแล้วก็จั่งสิเอ่อ ปล่อยแปลงคือเก่าครับต่อที่สอง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ มานั่งเบิ่งงัวเล็มหญ้าซื่อๆครับ ว่างครับมื้อนี้บ่ได้ไปเลาะซังใด เบิ่งครับนั่งงัวกินหญ้าเบิ่งก็เพลินไปนำ ร่างกายก็บ่เจ็บบ่ปวดครับคันได้เบิ่งเพลินๆแล้ว นี่ครับแม่ข้าวเปลือกอยู่ด้านหน้านี่ก็ น่าจะท้องแล้วครับเพราะว่าผมผสมมันวิโก้สองล้าน หรือฮุตตันนี่แหละครับจำบ่ผิดจำบ่ได้ ถ้าจำบ่ผิดก็ฮุตตัน ผมก็จำบ่ได้คือกัน แม่ลูกกันครับนี่แม่ลูกกันสองตัวนี่ เข้มกันนี่ เป็นแม่ลูกกันเด้อครับนี่ ครับส่วนหนึ่งก็อยู่พุ่น แปลงนี้ก็จะปล่อยได้อยู่ประมาณ มื้ออื่นก็เบิดละมั้งครับนี่หญ้าก็เฮาก็ปรุง บ่ได้สูบน้ำใส่ เดี๋ยวเอาขี้ไก่มาหว่าน หว่านใส่ใหม่ครับ บัดถ้ามันหญ้าปรุงดี เพราะว่าตะกี้เป็นปลูกมันครับเอาขี้ไก่มาใส่หญ้าขึ้นเต็มอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเอาขี้ไก่มาหว่านนี่ก็ คือสิเกิดดีครับ ส่วนแปลงปล่อยอีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านหลังพุ่นครับพุ่นตัวหน้าอยู่ใกล้ๆพุ่นเข้มกกอยู่ข้าลมพุ่น ก็คิดว่าจะ ใส่แพงโกลาคือกันครับ แต่ว่าฝนบ่ได้ตกก็เลยบ่จั่งได้เฮ็ดครับเทิงผมไปถามท่อนพันธุ์นำโควิดเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันยังได้แก่อยู่ พอดีถ่าท่อนพันธุ์นำครับ ก็จะประมาณพื้นที่ส่ำกันนี่แหละครับนี่ พื้นที่ก็สิส่ำกันนี่แหละประมาณ สามงาน สองงานสามงาน ครับประมาณนี้แหละ สิเฮ็ดสามแปลง สามแปลงปล่อย ส่วน หญ้าเนเปียฟังพุ่นก็กำลังเขียวดีครับเราก็เอาอันขี้ไก่ครับ ขี้ไก่มาใส่มามาลงให้มัน เออก็เริ่มหดหญ้าหดน้ำครับหดน้ำ ครับขี้ไก่อยู่พุ่น สอบ อ่าผ้า พลาสติกคลุมน้ำดำอยู่ครับขี้ไก่เราก็สั่งมาร้อยสอบ สอบละยี่สิบแปดบาท ถ้าเราเลี้ยงแบบแปลงปล่อยจั่งซี้ถ้าเราจัดการได้ดีหรือว่ามีน้ำพอนี่ งัวก็อ้วนดีครับ ผมก็พยายามเฮ็ดให้ มันลงตัวเร็วที่สุดครับเพราะว่าตอนนี้งัวก็จ่อยแรงผอมแรง เพื่อจะเฮ็ดให้งัวสมบูรณ์แล้วแล้วเราก็ ผสมได้ ก็สิได้ลูกงัวต่อต่อไป ถือว่าเล็มหญ้าดีครับ บ่ได้เงยหัวจักตัวอยู่ มันหิว เผลอๆอนาคตสิเฮ็ดแปลงปล่อยเบิดก็บ่จักครับเบิ่งทรง เฮ็ดเป็นล็อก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 ไผล็อกมัน เขาเลี้ยงบัด ซุมใดสมบ่ติดผมก็จะ ขุนออกครับ แม่นี่อ้วนกว่าหมู่นี่กำลังขุนครับสมบ่ติด เอาตรงๆเลยครับขายเนื้ออย่างเดียวครับ บ่ต้มบ่ตั๋วพี่น้องที่ติดตามใน YouTube แน่นอนครับสำหรับผม เป็นคนตรงๆซื่อๆครับ ตั๋วไผบ่เป็นนะครับแต่ว่าคันได้ตั๋วนี่ก็สุดยอดคือกันครับแต่ผมบ่มักครับ ผมบ่แม่นคนมักตั๋วคนปานนั้น ถ้าน้อยจนใหญ่ก็บ่เคยตั๋วผู้ใดจักเที่ยมีแต่ผู้อื่นตั๋วครับแต่ผมก็รู้จักอยู่ แต่ก็ปล่อยเขาตั๋วไปครับ นี่ครับ ถือว่าจ่อยอยู่ครับจ่อยอยู่งัว ช่วงนี้ หาบ่ถึงครับ นี่ครับแม่โค้งแม่นี่ก็ว่าท้องอยู่จักสิท้องบ่ท้องครับ มันก็ยังจ่อยแต่พัดมาบ่ใหญ่จักบ่อ้วนจักเที่ยเทิงหญ้ามันบ่ถึงนำนะครับมันก็เลย เลยบ่อ้วนจักเที่ย ยาก็บำรุงไป เบิดทุกตัวครับยาก็ได้ แม่นี่ก็เป็นเป็นเป็นแม่เฒ่าแล้วครับแม่นี่ ก็สิขุนเนื้ออย่างเดียวครับ คุณครับ เพิ่นมานี่
โอ้ยพ่อใหญ่ทอง
ชุดนี้ก็ เดี๋ยวสิบเจ็ดตัวคือเก่าครับเพราะว่าขายออกไปเบิดละ
แน่ ได้สมาชิกเพิ่มได้เหรอ
ฮอดเดือนหนึ่งเด้พ่อใหญ่
บอก
ว่ามันเดือนหนึ่งนั่นล่ะ
อยู่ที่ไหนอีนี่บอก
ลูกอีแดงๆ เค หกแปดตัวผู้ดอก
เออนี่นี่เดินปล่อยสีมันกับ
ว่าจะเพ่งกะลามาปลูกน่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนนานตกแถวบ่นี่ พุ่นทั้งใต้น่ะเฮ็ดหม้องปล่อยมันกินซะ ขังไว้มันจ่อย
กินไว้ก็ที่ชุ่มนี่แล้วสักเวลา
พ่อใหญ่มันน่ะไส
เออมันจะเป็นเขา เขาบุกจับเก็บกี่อย่าง
โอ้ ฮ้อนเอ้า
อ่อนว่าจะน่ะขอข้อกับมันก็ดี ไปใช้ว่าเวทเพียงเป็น
บ่ได้หมู่วาน
ว่าน
ไปหมู่วาน ได้มาใหม่อีกบ่น้องพ่อใหญ่
อะไร
งัว
บ่ได้ เอาซ้ำนั่นเถอะมันบ่ไหว
อ่าพ่นมันถึกอยู่ดอกพ่น
ถึกมันก็ แม่นอยู่แต่ว่าหยาด มันบักจักแน่อยู่นี่แน่โอ้หาวดีแต่เลย
เอาดีอยู่ ถ้าเป็นตัวแม่ก็สิได้การอยู่เดี๋ยวนี้ แนมเบิ่งต้นตัวมัน ยาวอลาดดีอยู่ คิดเบิ่งแต่ว่านั่น ลูก ทศพลตัวอั่นออกขาวๆแดงๆนั่นบัดนี้ ใหญ่กว่าตัวห่านี่อีกอี ใหญ่กว่าอันตัวกวางป่องน้อยๆนี่อีก
นั่นบ่ตัวนั่นบ่
ครับตัวย่างไปอยู่ท้ายนั่นน่ะ
ตัวเถิกน่ะ
ตัวเถือกคือกัน งัวสามเดือนกับงัวห้าเดือนมึงดิล่ะ งัวสามเดือน ของเขาเจ้าผสมงัวลาดมาดอก ถึงว่าเป็นแนวจั่งซี้
ได้ทายาท่านทายา
ถ่ายแล้ว
บ่
ช่วงหนึ่งช่วงว่างหันอาทิตย์ก่อนๆนี่ล่ะ
เออทายาฉีดยาบำรุงให้มันก็
บำรุง
มันดอก
ก็มันบ่ได้เลี้ยมหญ้านี่ล่ะมันก็เลย จ่อยแห้งครึ่ง หญ้าก็จักสิไปหาไสบ่ได้เฮ็ดแปลง ไว้แต่กี้ ถ้าเฮ็ดแต่ต้นต้นปีนี่มันสิโอเคอยู่
เออ
ปลูกไว้แต่ต้นปี พิจารณานี่ล่ะปัญหามันบัด
อันนี้เดินไฟสีจังสีมันก็เล่นกินดีเลย ทำไมยังบ่ใส่แตกได้ขี่ใส่เงี้ยใส่
อืม
มันก็บ่กิน
ต้องตัดใส่เอาแม่นบ่
ตัดให้ตัดนั่นมันบ่กิน คันเวลามันใส่แล้วไปตัดไม่กินมันก็บ่กิน
โอ้
เมื่อนั้นก็บักพ่วงบ่เพื่อเอา รถนึง ห่อบ่กิน
งัวบ่กินเลยติ
โอ้ยฝุ่นเนาะไหลไปใส่เด่น
จักบ่ได้กวาดไว้ สิบอกเพิ่นกวดไว้อยู่
ขาดยังไง ปวดปวดให้สอบ
กวดให้สอบต่อไม้ซ้ำมันบ่ทันได้น้ำมาเนาะ
เออเออ ให้สอบให้สอบสอบละ สามสิบกว่าบาททีนี้
เอาไว้ถ้าไปใส่หน้าของนี่แหละ
น่าจะของก็ได้การ ก็ไปเก็บขี้ยางนี่
มีตัวออกอยู่บ่อาทิตย์สิฮอด
นี่ไหมตัวเก่าละ
มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นนี่บ่ฮื้อ
บอสนะ
อาทิตย์หน้านี่เนาะ
มันไกลบ่ได้ไป หาครูหางานยานบ่มีดอกเกม ไกลใหญ่หนุ่ม
โอ้ใหญ่หนุ่ม
เออสิจะเอา คนละอายุกับย่านเขา
ประกาศหาครูเตี้ยใน TikTok คือจังอันนี้อยู่
เพราะในสนามเขา ว่าสิเอิ้นหาอยู่ตรงนี้
โอ้ยบ่ใหญ่หาเลย
แต่บ่ได้ละแบบมัก ผู้ใดมาละก็จันนา
โอ้ยไป
เขาก็ออกเลยแล้ว ออกหน้างาน โอเคครับ
โอ้หาวครับพี่น้องหาว ลูกหกแปด หาวดีอีหลีครับนี่ เนี่ยหนังกำลังจะมาครับมันก็เดือนเดียว รอเบิ่งตอนสองเดือนกับสามเดือน มันสิใหญ่ซ้ำใด นี่ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม